สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay นะครับจะมารีวิวนะครับผมกับสมาร์ทโฟนที่พีใช้งานจริงๆจากพีเองครับในการใช้งานกับเจ้านะครับที่พีอยากจะมารีวิวมากๆเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่าใช้งานไปมัน happy มากมันดีจริงๆครับในการใช้งานนะครับกับรุ่นตัวนี้ครับ Realme GT Neo 3 นะครับผมกับตัวนี้ผมหน้าจอครับผมเดี๋ยวผมจะพูดถึงสเปคก่อนสเปคตัวนี้ผมเป็นหน้าจอ AMOLED นะครับสีสันคือโคตรสวยครับขนาดหน้าจอมันพอดีมือมากพกพาง่ายนะครับผม 6.7 นิ้วนะครับความละเอียด Full High Def Refresh 120 Hz คือว่าการ touch คือดีจริงครับในการใช้งานกับตัวนี้ครับแล้วก็ตัวนี้ผมใช้แรมนะครับ8 GB ครับผมสามารถเอาหน่วยความจำลองมาเพิ่มอีก5 GB รวมเป็น 13 GB ถือว่าเป็นตัวที่คุ้มมากและพี่ก็ใช้งานจริงๆนะบอกเลยว่าเล่นเกมดีจริงๆแล้วก็การแจ้งเตือนถือว่าโอเคมากในการใช้งานครับกล้องตัวนี้ครับผมกล้องหลังผมใช้ตัว IMX 766 นะครับของ Sony ครับผมสูงสุดคือ 50 ล้านครับมีการสั่น OIS ครับ พี่เคยใช้ตัวนี้ครับผมในการถ่ายวิดีโอครับผมในการรีวิวสินค้าถือว่าโอเคมากเลยในการใช้งานนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับผมเลนส์ ultra wide ครับผมความละเอียดสูงสุดคือ 8 ล้านพิกเซลครับเลนส์ macro ตัวนี้ 2 ล้านพิกเซลถือว่าโอเคมากเลยในการใช้งานนะครับนี่เลยครับมีเลนส์ มีครับอันนี้เลนส์ ultra wide นะครับ8ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro ครับในการถ่ายสิ่งของเล็กถือว่าโอเคมากครับแล้วก็มีนะครับผมใช้โหมดรูปวิดีโอนะครับผมในการถ่ายที่เป็น 50 ล้านก็ถือว่าโอเคมากในการใช้งานครับกล้องหน้าตัวนี้ผมเป็นกล้องหน้าขนาด 16 ล้านพิกเซลนะครับถือว่าใช้งานมาเกือบๆ 1 ปีแล้วมันดีจริงๆครับผมในการใช้งานบอกเลยว่ามันดีจริงๆนะบอกเลยตัวนี้ครับผมเชื่อมต่อผ่าน 5G ครับผมเป็น Duo นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ 4G ก็รองรับพอผมรองรับบลูทูธนะครับเป็นเวอร์ชัน 5.0 ครับมี NFC นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น Wi-Fi 6E ครับลำโพงเป็น Dolby Atmos ครับ CO นะครับคู่ถือว่าโอเคมากในการใช้งานเป็นระบบปฏิบัติการนะครับ Android นะครับผมเวอร์ชัน 12 นะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าเวอร์ชันที่ผมใช้ครับเป็นเวอร์ชัน12ครับและเป็นเวอร์ชันที่ผมใช้อัปเดตล่าสุดครับเป็น Realme นะครับ UI 4.0 นะครับเป็น Android เวอร์ชัน12 ที่มันโอเคมากเลยในการใช้งานครับเห็นไหมครับผมใช้ CPU ผมตัวนี้คือ Dimensity 8100 Octa Core นะครับผม แรมตัวนี้เห็นไหมครับเพิ่มได้ตรงนี้ครับผมมันอัปเกรดใหม่เพิ่มได้เป็น8 จิกรวมเป็น 16 จิกถือว่าโอเคมากผมอัปเดตใหม่ถือว่ามันคุ้มจริงแต่ผมเป็นแค่6 จิกนะครับก็เหลือๆครับในการใช้งานเห็นไหมว่าผมพูดต้นคลิปไปเพราะว่าแต่ก่อนครับมันบอกได้เป็น5 จิกแต่อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดตอนนี้ได้ถึงนะครับผม 16 จิกเลยรวม ROM กับ 8 นะครับกับแรมจริงๆ8 จิกรวมเป็น 16 จิกถือว่าโอเคครับความจุแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ fast charge คือเร็วจริงครับในการใช้งานเห็นไหมว่ากล้องครับกล้องหน้าตัวนี้ครับเห็นไหม16 ล้านกล้องหลังครับ50 ล้านแล้วก็ 8 ล้านแล้วก็ 2 ล้านบวกกันครับตอนนี้ผมใช้เป็น Android นะครับผมเวอร์ชัน 13 แล้วนะครับ ถือว่าเวอร์ชันนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยครับผมในการใช้งานกับตัวนี้นะครับ ผมอัปเดตเป็นเวอร์ชัน13แล้วนะครับ แต่ผมพูดต้นคลิปเป็น 12 ครับ แต่ตอนนี้ผมอัพเป็น 13 ล่าสุดเลยครับ เพราะว่าสเปคเดิมๆมันเป็น 12 ครับ ตอนนี้อัพเป็น 13 ได้ คือโคตรคุ้มเลยบอกเลยว่าเห็นไหมว่าพีครับที่เก็บข้อมูล 180 จิก เห็นไหมว่าพีนะครับผมใช้งานจริงๆนะครับ อย่างที่จริงๆของพีเลยว่าเป็นไงบ้างนี่ Android นะครับ เป็นเวอร์ชันจริงๆนะนี่ ถือว่ามันเป็นสเปคที่มันแบบใช้งานรอมคือตอนนี้คือมันแจ้งเตือนดีจริงๆนะครับผมในการใช้งาน ถือว่าพีชอบมากครับ แล้วก็มีนะครับผม GT หมดนะครับในการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้มือถือครับในการเล่นเกมแบบกราฟิกโหดถือว่าเกมพีเล่น ROV ครับปรับสูงสุดสบายๆครับ แล้วก็ Epic Legion นะถือว่าโอเคกับ Genshin Impact ปรับได้สูงสุดคือโอเคมากเลยในการใช้งานครับ แล้วก็ Free Fire Map นี่ผมประทับใจมาก ผมใช้ gyroscope นะครับเห็นไหมพูดผิดนะครับ มันดีจริงๆครับ เห็นไหมไม่อยากจะอวยครับถือมันดีจริงๆในการใช้งานครับรายต่างๆครับ Messenger หรือว่า Twitter หรือว่า IG หรือว่าตัวต่างๆครับ มันแจ้งเตือนคือโอเคมากในการใช้งานครับ บอกเลยว่าพี่นะครับผมรีวิวแบบ real ๆเลยครับ บอกเลยว่ามันดีจริง ในการเล่นเกมนะครับผมตัว Epic Legion ครับผมปรับได้เป็น High เลยครับ เป็น Ultra High หรือว่าเป็น Ultra ครับถือว่าปรับได้สูงสุดเลยครับในการใช้งาน ถือว่าไหลลื่นครับ ในเกม Wild Rift นะครับพีปรับสูงสุดหายห่วงครับ frame rate อยู่ที่ 58-60 ถือว่าโอเคมากครับกับเกมนี้ครับผมในการใช้งาน ถือว่าในเรื่องกล้องครับพีให้ 10 เต็ม 10 เรื่องกล้องคือดีมากครับ กล้องหน้ากล้องหลังคือมันกินขาดครับไปดูคลิปจริงๆครับว่าพีใช้งานกล้องตัวนี้คือมาถ่ายวิดีโอครับในการปรับดูนะครับ นี่ ในการใช้กล้องหน้าครับวิดีโอก็ถือว่าโอเคครับในการใช้นี่ครับ ให้ดูครับว่าในการปรับนะครับผมนี่ครับวิดีโอถ่ายได้สูงสุดครับ 1080p นะครับสำหรับกล้องหลังถ่ายได้สูงสุดคือ 4K นะครับผม 30 เฟรมถือว่า 4K ครับเก็บ ดีมากเลยครับเห็นไหมจะมีโหมดกลางคืนครับมีท้องถนนมีวิดีโอนะครับแล้วก็วิดีโอสามารถถ่ายได้เป็น Time Lapse นะครับก็ได้นะครับผมแล้วก็รูปภาพรูปคนนะครับ50 ล้านครับตัวนี้เห็นว่าในการถ่ายรูปนะครับถ่ายวิดีโอคือดีมาก มีโหมด Pro นะครับผมในการปรับนะครับว่าเราจะปรับค่า contrast หรือว่าค่าตัว ISO นะครับผมเท่าไหร่นะครับผมสามารถถ่ายได้นะครับโหมด macro ครับถ่ายสีเล็กถือว่าในการถ่ายถือว่าโอเคมากครับแล้วก็ในการเก็บ contrast ภาพถือว่าโอเคมากครับภาพยนตร์นะครับผมในการถ่ายหนังครับเป็นอัตราส่วนที่มีการสั่นของภาพถือว่าโอเคมากบอกเลยว่า นี่ครับ ผมถ่ายจริงๆครับถือว่าหมวดนี้คือมันดีจริงๆในการใช้งานครับมัน smooth ดีครับผมในการถ่ายวิดีโอครับบอกเลยว่ากันสั่นถือว่าทำงานได้อย่างดีมากครับผมมีหมวด time lapse นะครับหมวดวิดีโอแบบคู่ครับผมในการใช้งานนะครับเห็นไหมผมชอบมากหมวดนี้บอกเลยว่าในการรีวิวสินค้าครับเวลาเราเห็นไหมมันจะเห็นทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังถือว่าโอเคมากครับในหมวดวิดีโอกล้องนะผมให้ 10 เต็ม 10 เลยครับผมบอกเลยว่าเห็นไหมอันนี้ผมรีวิวสดๆว่ามันดีจริงๆครับในการถ่ายครับสวัสดีครับวันนี้ PrePlay นะครับผมจะมาถ่ายกล้องหน้าและก็กล้องหลังให้ดูว่ามันเป็นไงบ้างนะครับผมในการใช้งานเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูเลยว่ามันเป็นไงบ้างครับเห็นไหมนี่พี่ขยับครับ ขยับไปขยับมาครับ พีจะเปิดให้ดูเลยว่าหมวดนี้พีชอบมากครับ ตั้งแต่อัพเป็นเวอร์ชัน13 มา
มาถ่ายกล้องหน้าและก็กล้องหลังให้ดูว่ามันเป็นไงบ้างนะครับผมในการใช้งานเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูเลยว่าเป็นไงบ้างครับเห็นไหมนี่พี่ขยับครับขยับไปขยับมาครับ
นี่ บอกเลยว่าพีใช้จริงๆครับ พีไม่ขอแบบอวยจริงๆว่าผมใช้งานจริงๆ มันก็ดีจริงๆครับ แล้ว RV ครับปรับได้สูงสุดครับผมในตัวนี้ถือว่าโอเคมากเห็นไหมกล้องครับมันเก็บ contrast ดีครับ ตัวนี้ RV นะครับผมปรับได้สูงสุดก็คือ 58-60 เฟรมเหมือนกันครับ frame rate ภาพ HD ปรับได้เป็นสูงมากนะครับผมการแสดงผลปรับได้เป็นตัวสูงมากทุกอย่างปรับได้เป็นสูงมากถือว่าโอเคมากในการใช้งานครับ แล้วก็ตรงเกม Genshin Impact เขาปรับได้เป็น 60 เลยครับ ปรับได้เป็น High Performance ครับ ถือว่าโอเคมากครับสำหรับหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ 6.7 ครับ Refresh rate 120 Hz ถือว่าการถ่ายนะครับ ถือว่าโอเค แล้วก็ตัวนี้ผมสามารถปรับได้นะครับ เพื่อนๆจะปรับเป็น frame rate แบบ 90 Hz หรือว่าตัว 110 Hz ก็สามารถไปตั้งค่าครับ ตรงที่หน้าจอครับ แล้วก็ปรับเป็นตัว frame rate ได้นะครับ อย่างสบายๆครับ หายห่วงหน่อยครับ ในการใช้งานครับ ก็ลองไปปรับดูนะครับ แต่พี่ลองปรับแล้วมันก็โอเคนะในการใช้งานครับ มีโหมดกลางคืน โหมดต่างๆครับ ถือว่าพี่ใช้งานจริงๆนะครับ พี่จะไม่อวย พี่ใช้งานจริงคือมันโอเคมากในการใช้งานครับ รู้สึกว่าในการไถพวก เน็ตต่างๆครับ ถือว่าโอเคครับ ในการใช้งานต่างๆ ถือว่าโอเคครับ แล้วก็จะมีโหมดในการใช้แบบ auto ครับ ในการปรับ frame rate นะครับ ผม 60 เฮิร์ตซ์ต่างๆ ถือว่าปรับดีนะครับผม frame rate ตัวนี้นะครับ เห็นไหมว่านี่ เราปรับได้นะครับ จะปรับเป็นมาตรฐาน 60 ก็ได้ หรือว่าอัตโนมัติ หรือว่าปรับเป็น 120 เฮิร์ตซ์ไปเลยสูงๆ จัดเต็ม ถือว่าโอเคครับ ในการเล่น TikTok ครับผมก็ถือว่าโอเคครับ พี่เล่นมา TikTok ก็ถือว่าโอเคนะครับผมในการใช้งานนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะในการเล่น TikTok ครับ ดู Netflix ครับรองรับเป็น L1 ครับ ซึ่งมันดีมาก พี่ชอบมากครับในการดู Netflix ครับ ซึ่งมันโอเคมากเลยบอกเลยว่าดู YouTube สูงสุดก็คือดู YouTube คือโอเคมากเดี๋ยวพี่จะเปิดนะครับผมดูว่าหน้าจอตัวนี้มันสีสันดีจริงๆครับผมในการใช้งานลำโพงก็เป็นลำโพง 2 ตัวเป็น Dolby Atmos ด้วยนะครับ ถือว่าตอบโจทย์กับตัวนี้มากครับผมในการใช้งานนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพี่จะเปิดตัว test นะครับผม ตัวหน้าจอดูว่าหน้าจอมันสีสันคือมันสวยจริงนะ ไม่ได้อวยนะครับ นี่ ครับเปิดได้สูงสุดนะครับ ให้ดูว่าสูงสุดคือเท่าไหร่นะครับ นี่เปิดได้สูงสุดคือ 4K และรองรับเป็น HDR ครับ บอกว่าสีสันคือสวยแน่ครับลำโพงนี้ครับลำโพงนี้เสียงดีจริงนะ บอกเลย นี่ บอกเลยว่าในการเก็บสีดำคือดีมากครับ พี่ใช้จริงๆนะครับ เห็นไหมว่า พี่ครับติดฟิล์มมาจากโรงงานหน้าจอนี่แข็งแรงดีมากเลยครับ นอกจากนะครับผมจอมันจะงดงามเงาและสีสันสวยงามมากเลยตอนนี้คือพูดแบบรัวแล้วครับ รู้สึกว่าประทับใจกับตัวนี้มากเลยครับผมในการใช้งานหน้าจอมันสีสันดีจริงๆครับ ในการใช้งานขอบจอบนล่างครับทำงานได้อย่างดีมาก แล้วก็ลำโพงตัวนี้ครับเสียงดังฟังชัดครับ แล้วก็สามารถผมใช้งานกับตัวที่เป็น ตัว หูฟังที่เป็นพวก True Wireless หรือว่าหูฟังที่เป็น Type C ก็ใช้งานได้นะครับลำโพงเป็น Dolby Atmos ก็ถือว่าโอเคมากในการใช้งานถือว่ากล้องหน้าผมถือว่าโอเคมาก แล้วก็กล้องหน้าผมในการถ่ายวิดีโอครับถือว่าการสั่นทำงานได้อย่างดีมากจริงๆครับในการใช้งานนะครับ บอกเลยว่าประทับใจมากกับตัวนี้ครับแบตเตอรี่ตัวนี้ผมเดี๋ยวจะพูดถึงแบตเตอรี่ผมใช้งานมามันเป็นไงบ้างครับ ตัวนี้ครับผมแบตเตอรี่ตัวนี้ 5,000 มิลลิแอมป์ครับกับการชาร์จไว 80 วัตต์ ก็ถือว่าโอเคมากครับ จัดเต็มจริงๆครับกับ 80 วัตต์ ถือว่าในการใช้งานครับผม 1 วันเหลือๆมากเลย ในการใช้งาน พี่ถ้าผมใช้งานในการใช้งานดู Wi-Fi ใช้งานในการเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ดู YouTube ก็ถือว่าเหลือๆมากในการใช้งานครับ บอกเลยว่าแบตเตอรี่ถือว่าโอเคครับ ดูซีรีส์เกาหลีต่างๆครับก็ถือว่าโอเคมากเลยในการใช้งานครับนี่แล้วก็เวลาในการชาร์จครับพีชาร์จตัวนี้ครับ 5%ถึง 100%ประมาณ 30 กว่านาทีก็ถือว่าโอเคมากเลยในการใช้งานนะครับ เพราะว่าดีไซน์นี่มันสวยงามมากเลยครับ ผิวสัมผัสแบบด้านตัวนี้ครับ ผมจะพูดถึงว่าผมใช้งานมาเกือบๆ1ปีกับดีไซน์นี้ครับ มันแทบจะไม่มีรอยครับ ดูครับ รอยมันไม่มีครับ ผมใช้เคสที่แถมมาจากโรงงานนะครับ นี่เลยครับ เป็นเคสแบบนี้ มันไม่ได้กัดเคสอะไรครับ ถือว่าดีไซน์ครับ จับถนัดมือดีมากครับ รอยนิ้วมือนี่เวลาจับแทบจะไม่เห็นครับ นี่ครับ body มันแข็งแรงและทนทานมาก ผมเลยว่าสีสันมันสวยงามมากครับผม นี่ครับ สีนี้ครับสกรีนแบบลายรถแข่งนะครับ ซึ่งเป็นสีที่โอเคมากเลยครับในการใช้งานนี้ครับ อันนี้ body นะครับผม body เห็นไหมครับรถแข่งเห็นไหมมันเป็นแบบรถแข่งครับ ซึ่งมันแบบมันสวยงามมาก ก็เลนส์กล้องครับตรงนี้จะนูนแต่เวลาเราใส่เคสมา มันจะพอดีพอดีเลยครับผม แล้วก็เลนส์ตัวนี้ครับเป็นเลนส์มีค่านะครับผมนี่เลยมี OIS นะครับ50 ล้านตรงนี้ ถือว่าดีไซน์ครับเป็นดีไซน์ที่พรีเมียมมากเลยครับผมในการใช้งานถือว่าโอเคมากเลยครับ บอกตรงว่าชอบมากเลยในการใช้งานกับตัวนี้ครับ รู้สึกว่าเป็นการดีไซน์ที่ใช้งานดีครับ ตอบโจทย์ทุกต้องการครับ ทั้งหน้าจอที่ refresh สูงครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ เล่นเกมสเปคแรงสบายๆ กล้องหลัง แล้วก็กล้องหน้าถ่ายวิดีโอได้มี OIS การสั่นๆสุดท้ายครับผม คือมันแบตอึดจริงครับ แล้วก็fast charge เร็วมากครับ 5 นาทีก็เกือบๆไปแบบ 20%แล้ว 30 นาทีก็เกือบๆเต็มครับ บอกเลยว่าโดยรวมที่ผมว่าเป็นรุ่นที่ผมใช้งานจริงๆมาคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับสำหรับที่เราจ่ายไปครับ ตัวนี้คุ้มจริงครับ ก็ลองไปดูนะครับสำหรับการใช้งานจริงๆที่ผมชอบก็มากมายเลยครับผมสำหรับข้อดีที่ผมเจอคือหน้าจอแล้วก็ROMนะครับให้มาเยอะแล้วก็เกมต่างๆ แล้วก็เล่นได้อย่างไรลื่นครับ กล้องวิดีโอมีการสั่นนะครับ แล้วก็กล้องหลังถ่ายได้ที่แสงน้อยค่อนข้างดีครับ แบตเตอรี่อึดจริง แล้วก็มีชาร์จไวน้ำหนัก มันพอดีมือมากในการใช้งานลำโพงเสียงดังฟังชัด หน้าจอโคตรสวยย้ำอีกครั้งนะครับผมในการใช้งานครับ ประทับใจมากบอกตรงว่าประทับใจจริงครับสวัสดีพีเพขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีขอบคุณครับ